ร้านรับเติมทอง eFootball PES 2023 และเกมมือถืออีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง 15-20%นู่นนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ขอแนะนำร้าน OverTopup ครับ ตอนนี้ถูกลงกว่าเดิมอีก ลิงก์อยู่ใต้คลิป เมสซี่ โอ้โห มาครับ นี่ผู้เล่นเก่า เดี๋ยวเอาเมสซี่ ร่างใหม่มาเจอกับ เขาร่างเก่า โอ้โห โดนละ โดน สายเก่า เราดูว่าจะเก่าแค่ไหนนะ มี ผู้เล่นเก่า ว่าไง นี่ เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเมสซี่จะมาเจิมให้นะ สวย แย่งไม่ได้ละ มาเลย เอาไม่แย่งไปแล้ว มันโอ้โห ช้าเกินนะ กะจังหวะหยุดเนี่ย ยาก เพราะว่ามันหน่วงหน่อย มัน ไปแล้ว เอา มาก่อน โอ้โห โดน สกัดไว้เลยนะโรเบโต ใช่หรือเปล่านะ มองไม่ทัน มองแต่เมสซี่ ยัง ไม่หลุด สวย ว่ายังไง ไป จะเลี้ยงยาวมันก็ยากหน่อยนะ เมสซี่ โอ้โห เข้า ปูโยเข้าโคตรแรง ปูโยมันซอกแซกซอกแซกด้วยอ่ะ อันนี้มา ยัง โอ้ย เขาไม่เข้าพวดเลยนะ สวย โดนเลย ถือว่า เป็นผู้เล่นเก่าที่ใช้ได้อยู่นะ สมแล้วที่เป็นผู้เล่นเก่า เลี้ยงไม่เข้าพวด ต่อบอล จึ๊บ นี่ ต่อไปไหน รอให้ เมสซี่โบกมือ วิ่ง โอ้โห วิ่งแสกไม่ได้นะ เข้าสอง อย่างนี้ถูกต้องนะ ถ้าเข้าหนึ่งตะกี้นี่เราหลุดแน่นอน อ้าว ยังไม่ออกอีก โอ้โห หลุดเลยจังหวะนี้ เนี่ยมา แล้ว โอ้โห เนี่ยมาดับเบิลทัชแต่ไกลแท้ มาหลุดนี่สวย โอ้โห ยังเป็น เข้าสองเข้าสาม สวย หลุด สวย เอาแล้วเมสซี่ มันปิ๊ก เอา โอ้ หลุดไปขนาดนั้น โอ้โห ไม่น่า แต่ก็ว่ายิงเน้นแล้วนะ ยิง จะปั่นโค้งหนีผู้รักษาประตูมันไม่หนีนะ อ้าว เดาถูก เป็นยักษ์ <laughs> ไปกัน 1-0 ตะคุบหมูตะคุบหนูเลยลูกนี้ โอ้ ว้าวเลยนะ โคคุบฝุ่นนี่เขาเรียก โอ้โห กดสกิลไม่ติด คุบฝุ่นไปหนึ่งทีนะ ถือว่า ขอโทษแล้วกันนะ รู้ใจกันไปหน่อย <laughs> เอ้า ไม่เป็นไร มา เจ้าบุกข้าก็รับ อย่าให้ข้าได้บุกมั่งแล้วกันนะไม่ได้อีก เอ้าสวยทำไมไปค้างเงินนะ เอาไม่ได้อีก ติดสวยสวย ไปแล้วเมสซี่ ได้บอลสวย ไม่ได้เลยนะ โอ้โห ถ้าไม่โดนดึงตะกี้ ส่งกลาง แล้วก็ไปซ้ายหลุดเลยนะ เนย์มาร์ได้ยิงแน่นอนตะกี้ ได้ไหมไม่ได้ ว่าไง ว่าไงสายย่อ ไม่แล้วให้ใครเอ่ย ขอบคุณหลายๆเอายังสวย นึกว่าจะหลุด <laughs> 1-0ไปก่อนนะ ของบน51นะ ของบน ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ แต่อยู่ดูกูก็ต้องมาเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนมา ตัวแรง สีสูบของเรานี่แล้วก็ตัวเอา รถดัมมาหนึ่งตัวคอยค้ำให้ ยืนค้ำส่งซ้ายส่งขวานี่ อย่างนี้อย่างเดียวเลย เมสซี่กับดูกูก็ทำหน้าที่วิ่งไปนะ เอียกได้แล้วเมสซี่ติดเครื่อง แมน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 โอ้โหลงมาสอง ดับเบิลทัชโอ้โห ไม่ได้ดับเบิลทัชเลย ตะกี้ไม่ดับเบิลทัชนี่ ได้ใส่ม่วงแน่ๆนะ ตะกี้ โอ้โหเสียดายเอา สวยติดอยู่ ดูกูพลิกกระชากลับไปเปินเกียร์สอง เอียกเบรกก่อนได้มาหนึ่งตัวจี้เข้าใส่ดับเบิลทัชอีกทีเลี้ยง โอ้ยไม่ได้ยิง โดนก่อนนะ เอ้าเมสซี่ได้บอลพลิกกลับมา เอียกกลับมา โอ้ยได้อยู่สวยติดเอ้า ไอ้ โอ้ยเนาะ บอล ไม่ได้ทำอะไรเลยตะกี้โอ้โห โดนอีก โดนแล้วหลุดเลยนะทำไมท่านไม่จ่าย โอ้ย <laughs> มายิงอะไรตรงนี้ ตะกี้ถ้าแทงนี่หลุดเลยนั่นน่ะ ลิ้นพันลิ้นเปี้ยหมดแล้ว โอ้ลูกากูตะกี้ไม่กดยิงนะกดยิงแล้วก็ ไปกดเฟกช็อต ยกเลิกยิงนะ ไม่รู้ทำทำไมเหมือนกัน งงตัวเอง แต่มันอาจจะง่ายไปนะ เมสซี่โอ้โหไม่ได้นะแต่บอลยาวไปแล้ว ว่าจะมาเซเทิร์นกลับมาโอ้โหอย่างนี้ก็โดน ได้ เมสซี่หลุดแล้วมาแล้วปันเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งสับเกียร์สองล็อกก่อน ใส่เกียร์สามปั่นโค้งโอ้โห ตามสูตรตามสเปค สี่สูบเรียงนะลูกนี้โอ้โหเมสซี่หัวโล้นอีกแล้ว ภาพอาจจะไม่สวยนะ แต่สเต็ปการเลี้ยงนี่สวยงามแน่นอนนี่โอ้โห ไม่ได้ดูภาพช้าซะด้วย มาแล้วนะ2ลูกแล้ว เมสซี่ทำสวยสวย ว่าไง ว่าไง โอ้โห หมดอะไรตายอยากปานนั้น ทำไมไม่ส่งมาให้มันได้น้ำได้เนื้อแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ นาที70นะ แล้วก็บังไป ติดไหมโอ้โหหลุดแปลกๆสวย ให้เมสซี่ ได้บอลโอ้ยแต่โดนตัด เราทำฟาวล์ไม่รีบไม่รีบ ก็ดักกลางไว้เอ้า โอ้ยเจอควายเถือกเราไปแล้วเกียร์สี่ไปไม่ได้แล้วไม่ได้ วกมาไม่ได้โอ้โห ติด อย่าให้ได้เลี้ยงนะ อย่างนี้เข้าบ่อเลยนะเข้าบ่อน้ำ เอ้ย ถึงอยู่ ไป โอ้โห เมสซี่โอ้ยไม่ถึง รอให้เมสซี่อย่างเดียวเลยเมสซี่ยืนค้ำตรงนั้นเลย มา <laughs> ยิง ขอแค่มีจังหวะยิงเขากดยิงเลยนะ เอาเมสซี่ไปแล้วเกียร์หนึ่งครับ โอ้ยสับมาเกียร์สองโอ้ยจะล้ม โอ้ยลงเอ้า โอ้ จะเลี้ยงเข้าโกอยู่แล้วโอ้ย อีก2 ก้าวเองถึงโกแล้วฮะ โอ้ยรีบเป่ามากเลยนะน่าจะได้อีกลูกแล้วนะตะกี้ มีระยะได้กดหลอดม่วงเลยนะ โอ้โห ดูจังหวะ โอ้นี่มาลูกนี้รีบคุบฝุ่นไปนี่ <laughs> โกคุบหนูอะลูกนี้ โอ้ เขินตายเลย รีบ <laughs> ในการอยู่นะ แต่ถ้ามัน เกมไม่ค่อยหน่วงมากอะไร มันกะจังหวะง่ายหน่อยนะไม่ต้องเผื่อ ก้าวมากนะ เผื่อก้าวหนึ่งแล้วก็กด skill เลยแต่ถ้าเน็ตหน่วงนี่โอ้โห บางที3 ก้าว4 ก้าวอย่างเงี้ย แบบ4 ก้าวเขาถึงจะเดินมาหาเราเราต้องรีบกดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว มันก็เลยแบบบางครั้งก็ไม่ได้เลี้ยงนะนี่เมสซี่แต่ครั้งนี้มา เล่นได้นะเลี้ยงได้เลยนะเลี้ยงได้ดีเลย เน็ต ถือว่าไม่ได้หน่วงเท่าไหร่อะ เล่นได้นะเล่นได้ดีเลย เนี่ยเล่นสนุกเลย เมสซี่ได้เป็นเด็กแว้นแล้วนะ ได้เป็นเด็กแว้นสมใจอยากแล้วนะ